KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ WTF นะครับ อยู่กับนายบอสน้ำหวานนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ มาพบกันต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว
ครับผมสถานการณ์โควิด
นะคะ
สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายนะฮะ
อืม
แต่ว่าเพราะนั้นแต่ว่า WTF เราก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วเนาะ Work from home from home ผมว่าหลายคน
ทำกันแล้วปฏิบัติกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
มี ทำกันแล้ว ใช่ครับแล้วก็มีคอนเทนต์พวกนี้ออกมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกตัวไหนมาใช้
ค่ะ
ปรับให้เหมาะกับคุณเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะคุยเรื่อง อี พี ที่มันต่อเนื่องจากตอน อี พี ปีใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น อี พี สามสิบแปด นะครับ
ค่ะ
อี พี นั้นน่ะเรามาว่ากันเรื่องของสิ่งที่เราคิดว่าปีนี้มันไม่น่าจะปัง
อืม
ขณะที่หลายๆคนพิจิตรไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันน่าจะปัง
อืม
ซึ่งจริงมีหลายอย่างมากนะครับ หนึ่งในนั้นคือ ห้า จี นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาสรุปภาพรวมไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ นิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมไหมว่า
ค่ะ
ห้า จี มีอุปสรรคต่างๆมากมายจริงหรือเปล่านะครับ
ใช่ ผ่านไปไตรมาสหนึ่งเนาะ เราลองมาคุยกันดูสักทีหนึ่งดีกว่า
ใช่ อ่ะ อย่างแรกครับ พูดถึงก่อน พูดถึง ห้า จี ก่อนเลย พูดถึง Infrastructure ก่อนเลยก็ได้นะครับ หลายหลายคนรู้อยู่แล้ว ในตอนเดือน อ่า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ กสทช.ก็มีการเปิดประมูลคลื่นชุดใหญ่เลย จะมี เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์โอเค
ค่ะ
ก็โอเค หนึ่งพันแปดร้อย ไม่มีใครประมูลก็เข้าใจได้นะครับ แต่ว่าทุกคนก็ได้ ได้ บางคนก็ได้ เจ็ดร้อย บางคนก็ได้ สองพันหกร้อย บางคนก็ได้ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้กันไปนะครับ คลื่นพวกนั้นอ่ะ เราในการประมูลเราจะเรียกมันว่าคลื่น ห้า จี นะครับ
อืม
พอหลังจากประมูลปุ๊บ จริงๆเนี่ย ถ้าตามกรอบเวลาเดิมเนี่ย เขาจะเปิดให้ใช้งานได้ประมาณ อ่า มิถุนายนหรือกรกฎาคมนะครับแต่ว่าปรากฏว่าหลังจากการประมูลแค่สัปดาห์เดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็ เอ เอส ก็เข้าไปจ่ายค่าใบอนุญาต พันสองพันหกร้อย นะครับ แล้วก็เปิดให้บริการ ห้า จี ทันทีนะครับ โอเค ช่วงแรกเปิดให้ใช้ฟรีเข้าใจได้ เพราะว่าตาม period เดิมจริงๆ อย่างที่บอกมันต้องเปิดให้ใช้ประมาณกรกฎาคม เพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วง period แบบที่เป็นเหมือน Open Beta ทดลองใช้กันไปนะครับ แต่ว่ามันมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือถ้าใครจำได้ก่อนการประมูลปีนี้จะเกิดขึ้น ทั้งสาม Operator ใหญ่ก็คือ เอ เอส ดี แท็ก True เนี่ย มีคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์อยู่ในมืออยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เป็นผลจากมาตรการของ อ่า มสี่สิบสี่ ตอนสมัยที่ยังเป็นรัฐบาลรัฐประหารอยู่นะ เขามีการออกคำสั่งมามาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่ ออกมาให้แบบกสทช.ออกกฎพิเศษนะครับ อ่า ให้สามารถผ่อนผัน เขาเรียกว่าผู้ให้บริการในการที่จะยืดชำระใบอนุญาตเดิมได้ แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องมารับใบอนุญาต เจ็ดร้อย ในมูลค่าเท่านั้นเท่านี้ไปอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริง สามค่ายก็เข้าไปรับจริงนะครับ แต่หมายว่าแต่จริงก่อนการประมูลตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทางด้าน เอ เอส ดี แท็ก True มี มีคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ถืออยู่อยู่ละ ยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดแบนด์วิดท์อยู่ประมาณ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ค่ะ
คลื่นนั้นจริงๆเนี่ยก็คือคลื่นที่ได้มาจากการ อ่าเรียกว่า refarming ของทีวีดิจิตอลนะครับเป็นเป็นคลื่นเดิมที่ทีวีดิจิตอลใช้อยู่นะครับอ่าก็อันนี้เราเคยเล่าไปหมดไปละนะครับจริงๆตาม
ใช่ค่ะ อืม
period เดิมที่ทุกอย่างจะต้องเบ็ดเสร็จเนี่ยมันก็คืออย่างช้าสุดที่โอเปอเรเตอร์ทั้งสามค่ายจะสามารถเข้าไปใช้ช่วงคลื่นเจ็ดร้อยที่เอามาจากทีวีดิจิตอลได้เนี่ยคือหนึ่งตุลาคมใช่ไหมครับก็คือจริงๆเขาก็ให้
ใช่ค่ะ
deadline ถึงสามสิบกันยายนนั่นแหละเขาคาดหวังว่าจะเสร็จก่อนด้วยซ้ำไปอะไรอย่างงี้ครับซึ่งโอเคบรรดาผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิตอลหรือที่เราเรียกกันว่ามาร์คนะครับก็มีการที่จะโอเคดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วและบางส่วนนะครับแต่ว่าพอหลังจากเข้าปี สองพันยี่สิบ กับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า มันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ค่ะ
กำหนดการเดิมตอนนี้ผมใช้คำว่าสามารถจะฟันธงได้แล้วแหละ
คือกำหนดการเดิมเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติการกัน
ว่า อ่า
ต้น เอ่อ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม จะเริ่มที่ภาคใต้เป็นภาคแรกก่อน
อ่า อ่าเขาว่าคำว่าที่น้ำหวานบอกว่าเริ่มบริการหมายความว่าเริ่มมีการเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อ่าคลื่น
ค่ะ
ในในแต่ละพื้นที่
ในแต่ละพื้นที่ใช่
จากเดิมที่บางพื้นที่จะมีการใช้ช่วงย่านเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์เนี่ย
ค่ะ
สลับไปใช้ช่วงย่านก่อนหน้านั้นคือช่วงหกร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับแต่ว่าอันนั้นคือแผนการเดิม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงช่วง period เนี้ยมกรากุมอ่ะมกราผมตัดทิ้งเลยก็ได้
อืม
มาเป็นกุมภามีนาและเมษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงแบบซื้อของ
ช่วงช่วงเนี้ยจริงๆแล้วต้องเป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างการ training ละ
อ่าอ่า
training จาก เอ่อ บริษัทที่ขายของอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่า
เราก็มาจากโซนเยอรมัน อิตาลี ออสเตรเลีย
อ่าจำชื่อประเทศไว้ดีนะ
จีน <laughs> เยอรมัน
อ่า
อิตาลี ออสเตรเลีย จีน อ่ะ
อ่าซึ่งแน่นอนครับทั้งหมดนั้นคือแพร่ระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทั้งหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆ
ใช่ ค่ะ
period เนี้ยคือพอมันเกิดสถานการณ์ของไวรัสโคโรนาเนี่ยก็ทำให้การแผนการหรือตามไทม์ไลน์เดิมที่
ค่ะ อืม
ผู้ให้บริการโครงข่ายเขามีการคุยกันไว้กับกสทชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถทำตามนั้นได้แน่ๆอ่า
เอาความจริงมาพูดกันเลยดีกว่า อย่างของอสมทเนี่ยนะคะ
อ่า
ตามที่ทำงานอยู่นี่ก็คือการส่งของอ่ะไม่มีปัญหาแต่อาจ
อ่าชิปของชิปปิ้งมาละ
อ่า ของเนี่ยบอกว่าจะเสร็จทันภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่เรื่องของการชิปปิ้งเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ
อ่าค่ะ อ่าใช่ใช่เพราะช่วงนี้ก็มีปัญหาชิปปิ้ง
อย่างออสเตรเลียมี policy ว่ายังชิปปิ้งของไม่ได้ คือ
อ่า
ล็อกประเทศเลย ก็คือเข้าออกไม่ได้รวมถึงสินค้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็ทำให้อาจจะต้องมีการเลื่อนไปหนึ่งเรื่องของหนึ่งแล้วนะคือผลิตทันแต่ว่าส่งมาไม่ทัน
อ่า อ่า อ่าก็มีปัญหาเรื่องของโลจิสติกอ่าโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ training อย่างที่ว่า
ก็คือ training คือต้องเอาคนมา
ใช่ training ก็เรื่องหนึ่งละ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการติดตั้ง
อ่า
คือการติดตั้งเนี่ยดำเนินการโดยผู้ให้บริการมักอยู่แล้ว
คือคนไทย
แต่ว่ามันจะมีอีกการอีกอันนึงเขาเรียกว่าการปรับจูนอย่างละเอียด
อ่า
หรือที่เรียกกันว่า commissioning
ครับ
commissioning อะค่ะ มันจะ จริงๆอ่ะคนไทยก็ทำได้เจ้าหน้าที่เราก็ทำได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางบริษัทเนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้าไม่ได้ทำการปรับจูนโดยเจ้าหน้าที่ของเขาผู้เชี่ยวชาญของเขามันจะไม่ครอบ
อ่า
cover อยู่ในประกัน
อ่าก็คือมีผลกับการรับประกันอุปกรณ์โอเค
เออ ใช่ ประมาณนั้น
นั่นคือเหตุผลถ้าจากที่หว่าพูดมาง่ายๆครับตอนนี้ที่ที่เกิดขึ้นก็คืออย่างแรกปัญหาคือโลจิสติก
ใช่ค่ะ
ของโอเคบางมักที่สั่งของไปแล้วอาจจะได้ของแล้วอย่างสมดแต่ก็มีคืออย่างที่บอกผู้ให้บริการมีหลายคน
ค่ะ ค่ะ อืม
บางคนเขาก็โดยเฉพาะที่เป็นฝั่งของราชการจ๋าๆเขาก็มี step หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เขาต้องทำซึ่งแน่นอนตอนนี้ทำตามนั้นไม่ได้
เหมือนกับส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยติดปัญหาว่าของเสร็จไม่ทันเท่าไหร่
อ่าแต่ชิปปิ้งไม่ได้อ่าแล้วก็พอเรื่องของคน
ใช่ค่ะ
training อีก
ค่ะ
คือประเทศเราไม่ได้ปิดประเทศ
ค่ะ
แต่ประเทศเขาอ่ะปิด
ใช่แค่
และต่อให้เขาบินมาได้อย่างน้อยสุดเขาต้องกักตัวสิบสี่วัน
ใช่ใช่บางบริษัทเขาเขาแจ้งมาในจดหมายที่แจ้งเรา
อีก เออ
ถึงข้อ concern ของเขาเขาบอกว่ามันมีสองกรณีก็คือว่าถ้ายังยืนยันว่าจะจัดให้มีการ
อ่า
training
ในช่วงเวลาดำเดิม
หรือหรือการ commissioning ในช่วงเวลาตามแผนการเดิมเนี่ยมันก็จะมี
อ่า
cost เพิ่มขึ้นเพราะว่าคนของเขาเนี่ยจะต้องเดินทางมาล่วงหน้าสิบสี่วัน
อ่าก็คือต้องอยู่นานกว่าเดิมอย่างน้อยสองสัปดาห์
ใช่แล้วหลังจากที่เขาทำงานในประเทศเราเสร็จละกลับไปประเทศเขาเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องกักสิบ
กลับกักตัวอีกสิบสี่วันเหมือนกันซึ่งตรงเนี้ยมันมี cost ที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วก็อีก option หนึ่งก็คือว่า ทางบริษัทพวกเนี้ยเขาแจ้งว่าก็ติดตั้งกันไปเองเลยแล้วก็ปรับจูนกันไปเบื้องต้นก่อน
แล้วเดี๋ยวพอสถานการณ์คลี่คลาย
แล้วพอสถานการณ์คลี่คลายเขาก็
ให้คนของเขามาบินมา
ใช่จะปรับจูนโดยละเอียดครั้งแต่ว่า option ที่สองเนี่ยมันก็มีข้อเสียคือมันจะต้องทำการหยุดให้บริการกันอีกช่วงหนึ่ง
อ่า
ในช่วงเวลาที่ต้องมาทำการ commissioning อีกครั้งหนึ่ง
คือคือแทนที่จะเสร็จครั้งเดียวกลายเป็นสองขยัก
ค่ะ ใช่ใช่
อ่าประมาณนี้
ซึ่งกสทชก็น่าจะไม่ค่อยโอเค
ไม่โอเค
ใช่เพราะมันกระทบกับผู้ฟังผู้ชมผู้บริโภค
อ่า ผู้บริโภค อ่าอยู่แล้วนะครับอ่านั่นคือเหตุการณ์นั้นนั่นหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอกาสผมใช้คำว่าตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
ค่ะ
ที่มันไม่ทันไทม์ไลน์หนึ่งตุลาคมแน่ๆ
ใช่ใช่ก็ก็มีการประชุมกันภายในเหมือนกันว่า
เออ
จะจะแจ้งไป
อ่า
อะไรแบบนี้
ถามว่าแล้วมันกระทบอะไรกับ ห้าจี ก็นั่นหมายความว่าตามกำหนดเดิมที่คลื่นเจ็ดร้อยจะต้องเปิดให้บริการได้อย่างแบบ full band ในช่วงปลายปีนี้ เลื่อนแน่ๆถามว่าตอนนี้ มีคนมีเจ็ดร้อยไหมก็มีอย่าง เอ ไอ เอส ก็ประมูลเจ็ดร้อยแต่ ดี แท็ก ไม่ได้ประมูลไง True ไม่ได้เอาไงเพราะว่าเขามีอยู่แล้วไงเขาหวังว่าจะไปใช้ตรงนั้นยี่สิบเอเคอร์ที่เขามีในการที่จะให้บริการเขาก็ให้เขาเขาเขาก็ไม่สามารถเข้าไปใช้คลื่น
เอ๊ะ ใช่
ที่เขาถือใบอนุญาตอยู่ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับเขาก็ให้บริการไม่ได้กระทบ ห้าจี อย่างแรกอันนี้เฉพาะในไทยก่อนเลยนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองที่กระทบ ห้าจี แล้วทำให้ปีนี้เป็นความยากลำบากในการที่จะทำให้ ห้าจี มันสามารถบูมได้มากๆคือเรื่องของราคาอุปกรณ์คำว่าอุปกรณ์ตรงนี้จริงๆมันพูดไปได้เลยว่ามันคือ
อืม
smartphone เพราะว่าในช่วงแรกของการให้บริการ ห้าจี เนี่ยอุปกรณ์ ชนิดชนิดของอุปกรณ์ที่จะสามารถเรียกว่า ใช้งานเข้าถึง ห้าจี ได้เร็วที่สุดมันคือ smartphone อยู่แล้วนะครับมันคือ smartphone อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าน่าสนใจเพราะว่าราคาสูงขึ้นหมดเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเล่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยจะมีอยู่สองแบรนด์ก็คือทางด้านของ Google กับ แอล จี นะครับโอเคสองแบรนด์นี้อาจจะไม่ใช่ผู้ผลิต
อืม
ใช้คำว่ารายใหญ่ในตลาด smartphone คือไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่นตัวใหญ่ในตลาด smartphone นะครับเพราะว่าอย่างตัว Google เองแต่ smartphone ครับตระกูล Pixel ก็ขายแค่ไม่กี่ประเทศเพราะฉะนั้นก็จะบูมอยู่แค่ไม่กี่ประเทศแล้วก็ในประเทศที่เขาขายก็ไม่ได้บูมมากขนาดนั้นด้วยนะครับมันจะเป็นอเมริกาญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ อืม
อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ แอล จี แอล จี เนี่ยหลักๆตอนนี้ก็ยังทำตลาดอยู่บ้างในไทยไม่ได้ทำตลาดแล้วแต่ว่าอย่างในประเทศเกาหลีใต้ก็ยังทำตลาดอยู่นะครับ ล่าสุดสอง สองค่ายผู้ผลิตมือถือก็ออกมาพูดตรงกันว่า บ่นอ่ะใช้อย่างคำว่าพูดเลยใช้คำว่าบ่นเลยแล้วกันบ่นไปถึงผู้ผลิตชิปอย่าง
อืม
Qualcomm นะครับ
อืม
ว่าเฮ้ยชิป อ่าชิปอ่า เอส โอ ซี ตัวใหม่ที่ใช้ smartphone ปีนี้ที่รองรับ ห้าจี อย่างตัว อ่า Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า เนี่ย
ค่ะ
ราคามันกระโดดสูง
อืม
ไปจาก แปดห้าห้า ปีที่แล้วพอสมควรแล้วสูงไม่พอพอมาใช้
อืม
ห้าจี การการให้การการที่มันมันผูกมา ห้าจี เนี่ยมันทำให้มีผู้อ่าเขาเรียกว่าผู้ผลิต smartphone เนี่ยต้องมีต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นไม่เฉพาะค่าชิป
อืม
แต่เป็นค่าใช้คำว่าค่าเกี่ยวเนื่องกันอะเพิ่มขึ้นด้วยค่าเกี่ยวเนื่องมีอะไรบ้างอย่างแรกคือพอเป็นชิป
อืม
ห้าจี หมายความว่ามันใช้พลังงานสูงกว่าเดิมมาก
อ๋อ
แบตเตอรี่จะอยู่ได้น้อยนะครับถ้าเขาใส่แบตเตอรี่เท่าเดิมมันอาจจะพบอ่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
battery life หรือ endurance มันอาจจะหายไปราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งอาจจะเยอะอยู่สำหรับรุ่นเขาก็ต้องมีการเพิ่มประจุแบตพอเพิ่มประจุแบตต้นทุนเพิ่มนะครับอันนั้นคืออย่างแรกอย่างที่สองชิป ห้าจี ร้อนครับ
อืม
พอร้อนเนี่ยคือปกติชิปเรือธง Snapdragon แปดร้อย ซีรีส์มันก็ร้อนอยู่ประมาณหนึ่งแล้วด้วยความที่มันเป็นชิปแบบ High Performance แต่พอมี ห้าจี เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ร้อนขึ้นไปอีกนะครับพอร้อนขึ้นไปอีกหมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาก็ต้องไปลงทุนกับเรื่องของพวกระบบระบายความร้อนให้กับตัวชิปเพิ่มขึ้นมันเป็นคอสที่เพิ่มขึ้นมาเหมือนสามเด้งแต่มาสามเด้งนะไม่ใช่สามเท่านะครับก็คือ อะไรอะไรต้นทุนชิ้นส่วน
ค่ะ
ราคาสูงขึ้น
อืม
อ่า ส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์อื่นภายในเครื่องที่ต้องทำให้เหมือนกับต้องต้องแบบเร่งเขาได้อัพอัพสเปคขึ้นราคาก็ขึ้นด้วยทั้งชุดระบายความร้อนทั้งแบตเตอรี่นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเห็นตัวเลขไม่ชัดผมเอาราคาของตัวเสี่ยวมี่มาให้แล้วกันเสี่ยวมี่เนี่ยถือเป็นปัจจุบันเป็นแบรนด์อันดับสามของโลกตลาด smartphone ไปเรียบร้อยนะครับแซงหัวเว่ยขึ้นมาละตอนนี้อยู่เป็นอันดับสามอันดับหนึ่งยังเป็นซัมซุงอันดับสองเป็น Apple อันดับสามปัจจุบันเป็นเสี่ยวมี่นะครับทางด้านของเสี่ยวมี่เนี่ยเพิ่งเปิดตัว มือถือเรือธงต้นปีของพวกเขาไปคือ Mi สิบ Series นะครับ Mi สิบ ประกอบด้วย Mi สิบ กับ Mi สิบ Pro นะครับ เปิดออกมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือผมอิงราคาจีนด้วยนะผมยังไม่ผมยังไม่เอายังยังไม่เอาราคาไทยนะเอาราคาจีนก่อนนะครับ Mi สิบ เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ปีนี้เขาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน
ค่ะ
ตีเป็นเงินไทยจริงๆมันก็เฮ้ยก็ไม่ได้แพงมาได้ชิป Snapdragon แปดห้าห้าด้วยได้แรมแปดกิกด้วยโหกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยแต่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนตีเป็นเงินไทยก็ตกราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บวกลบอ่า หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ประมาณนี้ก็ไม่ได้แพงถ้าถ้ามองถ้ามองแบบมองแง่นี้เฉยๆแต่ถ้าย้อนกลับไปเทียบกับมี่เก้าที่เปิดตัวปีที่แล้วคือโดยปกติเนี่ยเรือธงพวกนี้มันออกปีต่อปีอยู่แล้วราคาจริงๆก็ต้องใช้คำว่า ถ้าไม่เท่าเดิมก็ขยับอาจจะขยับขึ้นได้แต่ขยับขึ้นเล็กน้อย แล้วมาเทียบกับเอาราคามี่สิบปีนี้เอาเฉพาะมี่สิบก่อนนะไปเทียบกับมี่เก้าปีที่แล้วมี่เก้าเนี่ยเปิดตัวเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน
ค่ะ
ต่างกันถึง หนึ่งพัน หยวน
อืม
หนึ่งพัน หยวนนี่ก็ สี่ห้าพัน แล้วนะฮะ อันนี้คือราคาที่จีนล่าสุดเนี่ยมี่เพิ่งเปิดตัวมี่สิบมี่สิบ Pro ที่เป็นแบบ global launch ก็คือแบบแบบที่เป็น international เนาะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าราคามี่สิบเริ่มต้นไปเนี่ยเอาราคายุโรปเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน บาท
อืม
บวกไปอีกหมื่นเนี่ย จากราคาจีนนะ ปีนี้เราจะเห็นว่า smartphone เรือธงที่รองรับ ห้า จี แบบเต็มที่เนี่ยราคาสูงทุกตัวนะครับ Samsung ปีนี้อ่ะเอาผมถ้าอิงราคาอะไรของ Samsung เนี่ย Samsung Galaxy เอส สิบ Ultra นะครับ ซึ่งณ ณวันที่อัดเนี่ยยังใช้ ห้า จี ในไทยไม่ได้อยู่เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขียนว่ารองรับ ห้า จี คือรออัปเดตเฟิร์มแวร์และ
อืม
Samsung บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยกลางเดือนมีนาจะอัปเดตให้ป่านเนี้ยสามสิบมีนาละยังไม่อัพเลย
อ๋อ
ถ้า Samsung ฟังอยู่อัพด้วยนะฮะ <laughs> ผู้ใช้เขา เขารอกันเหนื่อยแล้วนะฮะ ตัว เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ย อ่าเปิดราคาไทยที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ก็โอ้เกือบแตะ สี่หมื่น แน่จริงๆราคาปีที่แล้วมันก็มีพวกแบบ เอส สิบ Plus รุ่นที่เป็น รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ที่ราคานี้เหมือนกันประมาณเนี่ยประมาณ สามหมื่น ปลายๆเนี่ยสามแปดเก้า สามเก้าเก้า อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่แต่ ปีนี้กับที่ Samsung เลือกทำในตลาดในประเทศไทยเนี่ย ปรากฏว่า ไอตัว เอส ยี่สิบ Ultra ที่ Samsung ประเทศไทยเลือกทำทำตลาดในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ มันแค่เป็นรุ่นเริ่มต้นของ เอส ยี่สิบ Ultra เท่านั้น
อืม
คือมันเป็นแรมสิบสองแล้วก็รอมแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดซึ่งถือว่าน้อยมาก
ค่ะ
หลายคนคาดหวังว่าเฮ้ยราคาเนี้ยคือราคาเนี้ยรับได้ถ้ารอมเยอะกว่านี้
อืม
มันไม่ควรเป็นราคารุ่นเริ่มต้นมันเป็นการสะท้อนว่าเออราคาต้นทุนสูงจริง ราคาขึ้นจริงนะครับ มาดูทางฝั่งของ Oppo บ้าง Oppo ช่วงนี้กำลังมาแรงโดยเฉพาะในในตลาดเอเชีย
ค่ะ
โดยเฉพาะ Southeast Asia เนี่ยในไทยเขาเป็นเบอร์หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่เฉพาะในไทยหรอกใน Southeast Asia เนี่ยในฟิลิปปินส์ไทย ผมไม่แน่ใจว่าเอาเอา confirm ว่าแค่สองประเทศเนี่ยแค่แค่ฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ย ยอดขายแบรนด์โดยรวมเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าของมาเลเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะครับ Oppo ปีนี้เปิดเรือธงไปละคือตัว Find เอ็กซ์ สอง Find เอ็กซ์ สอง Pro นะครับ Find เอ็กซ์ สอง Pro เปิดราคา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่เป็นครั้งแรกไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะเห็น Oppo เปิดราคาเห็นเลขสี่นำหน้านะครับ แต่แน่นอนโอเค สเปคจัดเต็มมาแบบดูคุ้มค่ากว่า เอส ยี่สิบ Ultra แน่ๆล่ะ แต่แบบก็ไม่คิดไม่ฝันว่า Oppo จะเลขขึ้นมาเลขสี่เหมือนกัน
ใช่
ถามว่ามันแล้วพอไปเทียบกับประเทศอื่น ราคาประเทศอื่นในยุโรปโอ้ก็แพงในอเมริกาแพงกว่าไทยนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ ถ้าตีมาของเมืองอเมริกาอยู่ประมาณหนึ่งประมาณ สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นสอง ก็คือแพงกว่ากันแบบหลัก พันพันสองพันอะไรประมาณนี้ ตั้งแสดงว่าเห็นว่าต้นทุนปีนี้ของอุปกรณ์ ห้าจี มันสูงขึ้นจริงๆโดยฝั่งมือถือ
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่า
อย่างที่บอกครับ ผมว่าหนึ่งก็คือเทคโนโลยีใหม่ด้วยสองคือมัน
อืม
เอาจริงๆ ถ้าคุยถ้าคุยกันแบบเชิง engineering นิดนึงก็คือต้องพูดอาจจะต้องพูดว่าปีนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นพอจุดเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ อืม
พวกพวกพวกเขาเรียกอะไรพวกเทคโนโลยีการผลิตหรือเทคโนโลยีชิปที่ใช้กับการใช้ ห้าจี อ่ะมันยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ต้นทุนสูงอยู่อ่ะเพราะว่าเป็นของใหม่นะครับสองก็คือทำที่ยิ่งมันทำให้เขาไม่น่าลงทุนเพราะว่ามันยังไม่ได้รองรับ
อืม
band เยอะขนาดนั้น กลับไปดูมือถือ สี่จี ของวันนี้ที่คุณถือกันอยู่นะครับ แล้วยองไปหาสเปคดูว่ามันรองรับ สี่จี band ไหนบ้าง
เยอะมาก
คำว่า band ไหนบ้างคือคลื่นไหนบ้าง ผมใช้คำว่ามันแทบจะรองรับทุกคลื่นที่ใช้กันบนโลกใบนี้อยู่แล้วนะครับอันนั้นถ้านับเฉพาะเรือธงนะ กลับไปดูที่ ห้าจี ครับ มือถือ ห้าจี ปัจจุบันที่เราใช้ใช้กันอยู่นะครับ ที่มีขายในตลาดเนี่ย แบรนด์ไหนก็ได้เลยนะ ไม่ได้รองรับครบทุกแบรนด์ที่ ห้าจี มันควรจะมี โอเค เขาจะเขาจะใช้เน้นว่าแบบเออถ้าเกิดใช้ขายโซนนี้ ก็จะเหมือนกับจะเปิดให้ใช้อันนี้ ไม่ได้เปิดให้ใช้ full ทุกแบรนด์นะครับ มันเป็นเรื่องประหลาดมากเหมือนกัน เพราะนั้นตอนนี้สถานการณ์ของ ห้าจี ในไทยโดยเฉพาะกับ smartphone อ่ะ มันจะเหมือนสถานการณ์ยุคสมัย สามจี
อืม
ที่เวลาจะใช้ทีก็ต้องเลือกว่า เอ๊ะ นี่คือ สามจี แปดร้อยห้าสิบ หรือ สามจี เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ คล้ายๆกันครับ อันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าหนึ่งคือรองรับคลื่นไหม รองรับ band ไหนบ้าง อ่ะ บางคนอ่ะอย่างที่เราเคยให้ไปสี่ตัวเลข แล้วเรียกว่าแบบ golden number เนาะ คือ เอ็น ยี่สิบแปด เอ็น ยี่สิบแปด มันคือตัว เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอ็น สี่สิบเอ็ด คือ สองพันห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์
อ่า
อ่ะแต่ว่า สองพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เนี่ย จริงๆ มันคือครอบคลุมคลื่นที่เมืองไทยเพิ่งเปิดประมูลไปด้วย เพราะ เอ็น สี่สิบเอ็ด มันจะครอบคลุมตั้งแต่ สองพันห้าร้อย จนถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบเจ็ด เอ็น เจ็ดสิบเจ็ด คือ สามพันหกร้อย เอ็น เจ็ดสิบแปด คือ สามพันห้าร้อย เอาแค่นี้ยังไม่ต้องนับพวก เอ็ม เอ็ม Wave นะครับ เพราะ M Wave จริงๆเนี่ยในโลกมีมีใช้อยู่คลื่นเดียวคือ
ค่ะ
ยี่สิบแปด กิกะเฮิรตซ์ที่มือถือที่รองรับจะมีรองรับ ยี่สิบแปด กิกะเฮิรตซ์แต่เมืองไทยอ่ะประมูล ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์
อืมไม่ใช่ยี่แปด
มันเลยมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปกติ เอ็ม เอ็ม Wave เนี่ยคือตัวกินต้นทุนเลย เพราะมันมันใช้ชิปที่พลังงานสูงมากนะครับ
ค่ะ
เอาแค่เนี้ยสี่ golden number เนี่ยมาปัจจุบันเชื่อหรือไม่ครับจริงๆถามว่ามีมีมือถือที่ครอบคลุมไหมมีแต่ไม่ใช่
อืม
full band
อ๋อ
อ่ะ ตัวนั้นก็คือตัว Huawei Mate สามสิบ Pro ห้า จี Mate สามสิบ Mate สามสิบ Pro ห้า จี รองรับซื้อซื้อวันนี้รองรับ เอ็น ยี่สิบแปด ได้แล้วแบบโดยแบบไม่ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรทั้งสิ้นใช้ได้เลย รองรับตัว เอ็น สี่สิบเอ็ด นะครับรองรับตัว เอ็น เจ็ดสิบเจ็ด รองรับตัว เอ็น เจ็ดสิบแปด แต่มันมีดอกจันไว้ถ้าเกิดใครซื้อ Mate สามสิบ Pro ห้า จี มาถ้าสังเกตตรงตรง packaging ที่เป็นพลาสติกห่อ มันจะมีสติกเกอร์อันนึงแปะไว้ว่าเหมือนดอกจันเหมือนแบบห้ามกลืนห้ามดื่มเกินวันกันสองคนแล้วแบบทุกครั้งเคยได้ยินใช่ไหม
เกิด
อ่ามันจะเป็นดอกจันไว้ก็คือตัว Mate สามสิบ Pro ห้า จี เนี่ยการรองรับ เอ็น สี่สิบเอ็ด อ่ะไม่ได้รองรับทั้งช่วง
อ๋อ
อ่ะเราบอกแล้วว่า เอ็น สี่สิบเอ็ด มันคือเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นช่วงทั้งหมดเลยเนี่ยไอไอช่วงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ย่านความถี่เนี่ยมันคือช่วงเดียวกับที่กสทช.ประมูลไป
อืม
แต่ Mate สามสิบ Pro ห้า จี รองรับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ มันขาดไป สิบห้า เมกะเฮิรตซ์
อืมอืม
มันแล้วผมพูดได้เลยว่ามันเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ เอ เอส เลือกจะเอา สิบห้า กิกะเฮิรตซ์เนี้ย มาให้บริการ สี่ จี ที่ สองพันหกร้อย
อ่า
เพราะเขารู้แล้วว่าอุปกรณ์อ่ะมันไม่รองรับ
อ่า
ช่วง band นี้ปล่อยไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ก็กลับมาใช้ สี่ จี ซะดีกว่า
ค่ะ
มันเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะว่าจริงๆแต่ถามว่าอย่าง Samsung อย่าง Oppo Full Band ไหม Full Band แต่ยังไม่อัพเฟิร์มแวร์เขาไง
อืม
ณวันที่เขาเปิด Launch ห้า จี อ่ะทั้ง เอ เอส ทั้ง True อ่ะ มีแค่ Huawei Mate สามสิบ Pro เท่านั้นเลยนะที่สามารถใช้งาน
ที่สามารถอ่า
ห้า จีได้
โอเค
เท่านั้นเลยจริงๆเอาเฉพาะในไทยนะเราไม่นับเครื่องหิ้วเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นคือเหตุผลแล้วมันก็ไม่ได้ full band ขนาดนั้นไงเนี่ยนี่คือเหตุผลที่บอกนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าแหมปรามาสมาขนาดนี้นายบอสจะไม่ใช้
อืม
ห้า จี เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช้
อ่าใช้ยิงอยากใช้ครับอยากใช้แต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้มันก็ไม่ใช่ใช้ว่าไม่ได้เร่งรีบแล้วกันแต่ว่ามันมีข่าวดีหรือว่าแสงที่ปลายอุโมงค์เล็กๆอันนึงก็คือล่าสุดเนี่ย
อืม
ดี แท็ก เขาออกมามีการแสดงท่าทีอันนึงน่าสนใจ
ว่า
คือ ดี แท็ก ไม่มีช่วงคลื่น สองพันหกร้อย ถูกไหมที่การประมูลที่ผ่านมาเขาได้ไปคลื่นช่วงเดียว
ค่ะ อืม
คือ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ที่เขาเอาไปแล้วเอาไปจิ๊ดเดียวด้วยนะครับ
อืม ไม่รีบ
อ่ะแต่เขามีอย่างที่บอกเราเคยพูดไปแล้วเขามีคลื่น สองพัน สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์อยู่ถึง หกสิบ เมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
bandwidth กว้างมากครับคือตอนแรกเขาบอกกะแล้วว่าเขาจะไม่เอามาทำพวกนี้หรอกเขาจะไปทำ
อืม
สี่ จี ให้แบบ full scale ของเขานั่นแหละนะครับที่เป็นแบบพวก
อ่า
ที ดี ดี นะครับ
ค่ะ
แต่ล่าสุดมีสัญญาณออกมาละตอนแรกเขากะว่าทำ full scale เนี่ยคือเขาทำจะเป็นแบบ ที ดี ดี แบบ สาม ซี เอ
อืม
คือเอาเอาคลื่นช่วง สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์แบ่งเป็น สาม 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 บล็อกอะแล้วก็เอามา merge กันให้กลายเป็นแบบ สาม ซี เอ อะไรเงี้ย ล่าสุดอาจจะ ล่าสุดมีส่งสัญญาณแต่ว่าไม่ได้ confirm นะมันเป็นการพูดเชิงเทคนิคกันว่าอาจจะลดเหลือแค่ สอง ซี เอ และเอาช่วงหนึ่งมาทำ ห้าจี ที่ สองพันสามร้อย ซึ่งถามว่ามันมีไหม มีอุปกรณ์รองรับอยู่ไหมมี
มีอืม
ทำได้นะครับมันทำได้แหละเออก็อันนี้ก็ต้องอันนี้เป็นแสงปลายอุโมงค์นิดเน็กสำหรับคนที่ยังถือ ดี แท็ก อยู่นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาพูดคือไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อมือถือ ห้าจี นะเว้ยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ห้าจี ไม่เกิดหรอกผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ ห้าจี ยังไงก็ต้องเกิดเราเคยพูดไปแล้วว่า ห้าจี คืออนาคตอย่างแท้จริงนะครับ ห้าจี มันมีชื่อคลื่น ที่เรียกกันเป็นทางอย่างเป็นทางการไปแล้วเราผมว่าผมว่าเคยพูดไปแล้วนะอย่าง สี่จี เราจะเรียกว่าเป็นเป็น แอล ที อี ถูกป่ะ ห้าจี เราจะเรียกว่าเป็น เอ็น อาร์ นะครับก็คือมันย่อจากคำว่า New Radio มันคืออนาคตอย่างแท้จริงอยู่แล้วแต่ว่ากับปี สองพันยี่สิบ แล้วมีสถานการณ์บวกคือเวลาพูดถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันต้องวงเล็บแล้วว่าบวกโควิด สิบเก้า เข้าไปด้วย
<laughs> ใช่
มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมันไม่อยู่ในแผนอยู่แล้วโรคระบาดสงคราม
อืม ใช่ค่ะ อืม
มันเป็นสิ่งที่ unpredictable อยู่แล้วนะครับมัน
ใช่แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าตอนนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนเวลาไหน
ใช่ไม่มีใครรู้เมืองสภาวะสงครามก็ไม่มีใครรู้ว่า
ใช่
มันจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วมันจะจบเมื่อไหร่นะครับไม่มีใครรู้สิ่งเหล่านี้หรือภัยธรรมชาติเงี้ยมันไม่มีใครรู้อะอยู่ๆแผ่นดินไหวใช่ไหมไม่มีใครรู้ครับมันมีสองสามอย่างที่มันมันมันคาดเดาไม่ได้มันเป็น
ใช่
risk ที่ ที่คาดเดาไม่ได้คือความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอมันเกิดขึ้นมันส่งผลกระทบแน่ๆนะครับแล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าปีนี้เนี่ยหลายคนก็ ที่อยากใช้ ห้าจี อาจจะผมเชื่อว่าถ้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 าให้แนะนำจากใจจริงก็คงบอกว่าให้อึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนอดใจมาอีกนิดนึงครับถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นอะไรเนี่ยซื้อปลายปีก็ไม่สายหรือถ้าปลายปีเนี่ยบางคนก็ถ้าคนเล่นมือถือก็จะรู้เอ้ยเดี๋ยวต้นปีมันก็รุ่นใหม่ละแล้วผมผมมีความเชื่อลึกๆอย่าง ไม่รู้ทำไมแบบ ตื่นมาแล้วก็นึกอย่างเงี้ยขึ้นมาเลยว่าแบบปีหน้าบรรดาเรือธงจะเปิดตัวเร็วขึ้นทุกแบรนด์ เพราะปีนี้ยอดขายทุกแบรนด์จะตกต่ำมากแน่ๆแต่ปีหน้ามือถือทุกแบรนด์จะเร่งเปิดตัวเร็วขึ้น
อืม
แล้วเผลอๆราคาจะถูกกว่าปีนี้ด้วย
อ
เออื
ม
อันนี้คิดไว้เถอะเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเพราะนั้นถ้าเกิดมือถือคุณไม่ได้เก่าเกินไป
ค่ะ
อยากลอง ห้าจี เข้าใจได้ครับแต่ว่าถ้ามันอดใจได้นิดนึงก็รอก่อนเพราะ
ฮึบไว้ก่อน
ฮึบไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดคนที่แบบโอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเรื่องสภาวะทางการเงินอยากลอง
อืม
ห้าจี อันนั้นไม่ว่ากันหรือมือถือเก่าแล้วอะไรเงี้ยจะซื้อ ห้าจี ก็เข้าใจได้เพราะเราพูดเสมอว่าถ้าจะซื้อเรือธงซื้อ smartphone รุ่นเรือธงปีนี้ไม่มี ห้าจี อย่าซื้อมัน
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าจะซื้อมันต้องมี ห้าจี อยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เงินถุงเงินถังสำหรับตลาดที่เป็น mass ตลาดมือถือ mass ก็คือตลาดระดับพวกตั้งแต่ช่วงประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นี่คือตลาดที่ mass ที่สุดแล้วนะครับบนโลกเลยนะไม่เฉพาะเมืองไทยนะครับก็มีข่าวดีก็อย่างตอนที่เสี่ยมี่เปิดตัวมี่สิบ มี่สิบ Pro ที่เป็น global เขาเปิดตัวมี่สิบ Lite ห้าจี ด้วย
อืม
ซึ่งคิดราคาเมืองไทยแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ยคิดเงินไทยจากราคายุโรปอะประมาณ หมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม ประมาณเนี้ยผมว่าเข้าไทยก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆอาจจะอยู่ประมาณหมื่นต้นก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นรุ่นความหวังก็ได้ใช้คำว่าเป็นรุ่นความหวังที่ทำให้หลายคนสัมผัส
ค่ะ อืม อืม
ห้าจี ได้ แต่ก็ต้องไปดูอีกว่ารองรับคลื่นไหนบ้าง
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับนั่นคืออุปสรรคของ ห้าจี ที่เกิดขึ้นในปีนี้เพราะนั้นเหมือนเป็นการยืนยันหนึ่งคำตอบแล้วว่าผมว่าไงปีนี้ ห้าจี ก็ไม่ปังแต่ไม่ปังเนี่ยจริงๆมันไม่ปังด้วยด้วยเหตุผลแรกก็คือเรื่องของคลื่นกับเรื่องของอุปกรณ์แต่ว่าพอมีโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นปัจจัย X ขึ้นมาเลยแต่เป็นปัจจัย
ใช่
X ที่ส่งเสริมว่าเออโอกาสปังสูงมากนะโอกาสไม่ปังสูงมากแน่ๆนะครับก็แต่หมายความว่า ห้าจี ไม่ไม่ได้หมายความว่า ห้าจี จะไม่เกิดยังไงมันก็ต้องเกิดแต่ว่าจะเกิดช้าหน่อยในกรณีนี้เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ มันเป็น unpredictable
ใช่
อืม
ก็ถือว่า อี พี นี้มีการอัปเดตในเรื่องของสถานการณ์ ห้าจี ในไทยด้วยแหละไปด้วยเป็นของแถมละกันนะครับยังไงก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวประมาณนี้เห็นมีคนขอเรื่องของหูฟัง
ค่ะ อ๋อ
มาก็เดี๋ยวอาจจะทำ อี พี หูฟังให้อีกครั้งหนึ่งกับพวก อี พี พวก Gaming Gear เห็นมีคนถามมานะครับอยากให้ทำ อี พี อะไรลอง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 บอกเราก็ได้
ค่ะ
อยากให้คุยเรื่องอะไรลองบอกเราก็ได้นะครับแต่เว้นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ลงทะเบียนอะไรของเขานะไม่ไม่พูดนะ
<laughs> อ่าไม่คุยไม่คุยหน่อยเหรอ
ไม่คุยเอ้ยมันโทษไม่ได้ของนี้ใครจะไปคิดว่ามีการ request ที่ประมาณสิบสิบ
ใช่
ยี่สิบล้านครั้ง
แต่จริงๆตอนที่คุณบอสลงทะเบียนอะ
อืม
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การลงทะเบียนป่ะ
โอ ที พี
เออมันมันหามันอยู่ที่
ก็เหมือนกับคอขวดคอขวดคอขวดไปตันอยู่ที่
การขอเลข
โอ ที พี นั่นแหละคอขวดไปตันอยู่ที่
ค่ะอืม
โอ ที พี นั่นแหละอืม
ค่ะ อืม
ก็บอกว่าคือถ้าพูดไปจริงๆมันมีคนที่ทำงานข้างหลังอยู่เยอะ
ค่ะ
เราเราไม่ได้มองแค่ภาครัฐแต่เรามองถึงคนที่คนทำงานจริงๆโปรแกรมเมอร์
อืม
คนที่ทำดูเซิร์ฟเวอร์ดูระบบอะไรเงี้ยเขาทำเต็มความสามารถแล้วล่ะ
ใช่
กับเครื่องไม้เครื่องมือที่มีแต่กับแต่กับสิ่งที่มัน
ค่ะ
request เข้าไปมันเหมือนมันไม่ต่างจากการยิง DDoS มันไม่ต่างจากการ flood
ใช่ใช่
เว็บเลยเพราะว่ายังไม่ทันหกโมงอ่ะประมาณห้าโมง ห้าโมงห้าสิบของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็เข้าหน้าเว็บแล้วก็พร้อมใจกันกดแบบ เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้าแบบ refresh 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 รัวๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เหมือนเราจะยิงให้มันตกอะ
ใช่ใช่คือการมันเหมือนทุกคนพยายามเข้าแต่แต่ละคนคนเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพยายามอยู่อ่ะมันเหมือนเป็นการยิงเว็บอ่ะ
ค่ะ
มันคือการ DDoS แบบนึงอ่ะ
อืม
เออเพราะการ DDoS มันคือการประชุมให้ทุกคนแล้วก็ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้ tool อะไรเลยนะคุณสามารถทำเหมือนแฟลชม็อบอ่ะ
อืม
เรียกทุกคนเข้ามาแล้วคนเห็นด้วยอ่ะแสนคนห้าแสนคนพร้อมกันเข้าเว็บเว็บหนึ่งล่มนะฮะยังไงก็ล่มนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ว่ามันมีมีมที่เขามาล้อกันอ่ะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเว็บอ่าเราไม่ทิ้งกันว่าแบบดู Pornhub สิไม่เห็นไม่เห็นเคยล่มเลยเพราะ
มันไม่เหมือนกัน
อ่า Pornhub แบบบอกว่ามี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  subscribe หลักแบบยี่สิบกว่าล้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่าลืมว่ายี่สิบกว่าล้านเขาไม่ได้เข้าดูพร้อมกัน แต่เนี้ยพร้อมกัน พร้อมพร้อมกัน request อ่ะมันก็เกิดขึ้นได้ครับกับทุกเว็บ Google ก็ล่มครับถ้าเจอแบบนี้ผมเอาตรงๆเพราะว่าระบบหลังบ้านของเว็บไม่ทิ้งกันคือใช้
ใช่ใช่
Google Cloud นะฮะ
อ๋อ
ใช้ Google Cloud แต่ว่าจะน่าจะใช้แค่แค่ based on สิงคโปร์ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะอ่าประมาณนี้อ่ะนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ลาไปละเจอกันใหม่ อี พี หน้า WTF จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามแต่อยากคุยเรื่องอะไรส่งมาได้นะจ๊ะวันนี้น้ำหวานนายบอสลาไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย โด social dis อ่าอะไรนะ
Distancing
ขอบคุณมาก social distancing นะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือนานๆหน่อยนะคะ
ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสพยายามปกป้องตัวเองเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรปกป้องเราได้ดีกว่าตัวเราเองอยู่แล้วนะครับ
ให้ดีที่สุดคืออยู่บ้านค่ะ stay at home เนาะ
ก็ออกข้างนอกเท่าที่จำเป็นนะครับเข้าสังคมเท่าที่จำเป็นนะช่วงนี้นะครับไม่ได้บอกว่าไม่ให้เดินตลาดซื้อกับข้าวอดอดอยู่บ้านอดข้าวตายไม่ใช่นะ
ค่ะ อืม <laughs>
ก็ก็ก็ออกไปแต่ก็รีบซื้อรีบกลับประมาณนี้ไม่ต้องไปชิดแชทเมาท์มอยขนาดนั้น
ใช่ ส่วนใครประสบปัญหาใดๆก็ตามนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนาะ
ถูกต้องเพราะว่าคุณไม่ได้โดนคนเดียว
อืม ใช่
โดนกันทั้งโลกฮะอย่างน้อยสุดคุณมีคนหลักร้อยล้านคนเป็นเพื่อนคุณอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เสี่ยงคือไม่ได้อยู่ในสภาวะเสี่ยงเช่นไม่ได้เป็นสัมผัสกับคนโลกไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรอดนะ
ค่ะ
ทุกคนต้องทำนะครับเพราะว่าโรคนี้อย่างที่คุณหมอบอกเนาะ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงอาการนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่คำว่าไม่แสดงอาการไม่ได้หมายความว่าไม่แพร่เชื้อนะครับ ระวังไว้ด้วย
โอเค
โอเค วันนี้ลาไปละ
ด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากนายบอสและน้ำหวานและดับเบิลยูใช่ WTF ด้วยนะคะ
และคู่หูดอท เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact?